ต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการเพลินภาษานานาสาระ ดำเนินรายการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ Sopon Satornsumritpol สนับสนุนรายการโดยคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคล ให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติด้านการท่องเที่ยวการโรงแรมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารและอุตสาหกรรมการบริการการบินอย่างมีคุณภาพ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านต้อนรับทุกท่านสู่รายการเพลินภาษานานาสาระอย่างนี้อีกครั้งหนึ่ง ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านผ่านมานี่บางทีก็ ยิ่งช่วงที่จะต้องทำงานที่บ้านพูดทับศัพท์ว่า work from home เนี่ยนะครับสอนหนังสือช่วงซัมเมอร์ก็สอนออนไลน์กันไปหมด จุดหนึ่งซึ่งมอง กลับไปในอดีตมอง ปัจจุบันมองล้ำไปในอนาคต เรื่องที่ตัวเองนั่งมองก็คือว่า เราจะทำอย่างไร กับลูกศิษย์ลูกหา วงเล็บที่อยู่ในมือณปัจจุบันว่า ให้เขาเป็นคนช่างคิดช่างพูดช่างทำ ช่างคิดช่างพูดช่างทำไม่ได้แปลว่าทำอะไรชุยๆไม่ได้หมายความอย่างนั้นนะ ที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่า นั่งสอนอยู่ยิงคำถามไปนึกภาพว่าใช้โปรแกรมการสอนแบบออนไลน์ ทั้งห้อง เงียบหมดเลย ไม่พูด เมื่อไม่พูด มันไปต่อไม่ได้ในแง่ของการเรียนการสอน ต่อให้ออนไซต์คือสอน ในชั้นเรียนปกติ ถ้าครูยิงคำถามไปแล้วทั้งทั้งห้องเนี่ย เงียบพร้อมใจกันเงียบซื้อสัมปทานความเงียบกันเนี่ย โลกนี้จะเป็นอย่างไรการจัดการเรียนการสอนจะเป็นอย่างไร หลังๆนี่จึงเริ่มรู้สึกที่จะท้อแท้กับการที่สอนแล้วพยายามปลุกนักเรียนนักศึกษาให้ลุกขึ้นมาแสดงความคิดเห็นบ้าง หรือ ไม่เห็นด้วยหรืออะไรนะเป็นการจงใจที่จะให้ข้อมูลอย่างเงี้ยดูซิว่าจะมีคนแย้งไหมก็ไม่มีแม้กระทั่งว่าไปเป็นวิทยากรก็ยังพบว่า ก็ไม่ค่อยมีคนที่อยากแสดงความคิดเห็นเพราะเขาอาจจะถือว่านี่อาจารย์อาจารย์มาจากมหาวิทยาลัย เรามาจากท้องถิ่นเรามาจากองค์กรอันนี้พูดไปเดี๋ยวมันจะเป็นการไปแย้งทำให้ครูบาอาจารย์เขาเสียหน้าหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็พอคิดอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย ว่าแล้วก็เลยลองศึกษาว่าวิธีคิดนอกกรอบเนี่ยเขาทำกันอย่างไรบ้างมีมุมมองอย่างไรบ้าง แนวสำหรับการคิดนอกกรอบนั้นเนี่ยก็มีวิธีการเยอะแยะมากมาย ขออนุญาตพูดในฐานะคนเป็นครูก่อนว่า เรื่องเนี่ยเป็นของคุณ หนุ่มเมืองจันทร์เขียนขึ้นมา ตัวอย่างที่หนึ่งกับเกี่ยวกับเรื่องคิดนอกกรอบเนี่ยเนาะ ก็เป็นเรื่องของโรงเรียนเป็นโรงเรียนสาธิต ของมหาวิทยาลัยชื่อดัง ครู คนหนึ่ง ก็ ในชั่วโมงเรียงความมั้ง ของเด็กชั้นป สาม ครูก็กำหนดชื่อตัวละครมาห้าตัวกำหนดชื่อเรียบร้อยละ ดำแดงเขียวขาวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเรียบร้อยให้การบ้านเด็กไปแต่งเรียงความโดยใช้ชื่อตัวละครทั้งห้าตัวนี้ไปแต่งแต่งยังไงก็ได้เรื่องอะไรก็ได้แต่จะต้องใช้ชื่อตัวละครห้าตัวนี้ ก็ปรากฏว่า นักเรียนคนหนึ่งจินตนาการเด็กป สามเนี่ยนะครับป สามนี่สัก แปดเก้า ขวบประมาณเนี้ยเนาะ แกก็ดูชื่อตัวละครที่ครูให้มาแล้วในใจแกจะคิดยังไงไม่รู้คิดว่ามันเชยคิดว่ามันแปลกคิดว่าอะไรไม่รู้สรุปว่า เด็กคนเนี้ยไม่ชอบไม่ชอบชื่อตัวละครห้าตัวเลย ว่าแล้ว ก็ด้วยความเป็นเด็กสาธิตไง ก็เลยเดินไปบอกกับครูว่า ไม่ชอบชื่อตัวละครที่ครูให้มา ขอเปลี่ยนชื่อตัวละครได้ไหม ครูก็พอ เจ้านี่มาถามก็แกล้งใช้คำว่าแกล้งนะครับว่าครูก็แกล้งว่าไม่ได้ เธอไม่มีสิทธิ์มาเปลี่ยนชื่อตัวละครห้าตัวที่ครูกำหนด ทุกคนเขาเข้าใจกันตรงกันทั้งหมดแล้วทำไมเธอถึงจะไม่เข้าใจในเมื่อโจทย์มันกำหนดแบบนี้ ว่าแล้ว ก็ ไปทำมา พรุ่งนี้มาส่ง วันรุ่งขึ้นเด็กคนนั้นก็เอามาส่ง ทายสิว่า จะออกมาหน้าตาอย่างไร หลายคนก็คงจะบอกว่า ก็ครูเขาบังคับอะโจทย์มันบังคับอะถ้าเด็กไม่เขียนเด็กก็ผิดอะก็ไม่ได้คะแนนอีกสิเด็กก็กระหยิ่มยิ้มย่องแล้วก็ไปส่งครูครูก็ชื่นชมใน ความคิดของเด็กคนนั้นเพราะว่าเด็กคนนั้นเนี่ยแกก็เขียนเรียงความตั้งต้นฉากแรกขึ้นมาเลยคือตัวละครห้าตัวที่มีชื่ออย่างนั้นนะนะสมศักดิ์สมชายสมศรีอะไรก็ว่าไปเนี่ยแหละเนาะ ทั้งห้าตัวเดินขึ้นไปบนที่ว่าการอำเภอหรืออาจจะเป็นเทศบาลหรือเป็นอะไรก็ว่าไปแล้วก็ขอเปลี่ยนชื่อของตัวเองว่าแล้วก็สมมุติว่าจากสมศักดิ์ก็มาเป็นณเดชน์หรือเปล่าหรือจากสมชายมาเป็นปรินหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยว่าแล้วแกก็ได้คะแนนไป นี่คือเป็นเรื่องที่สะท้อนเรื่องความคิดนอกกรอบ เราไม่อาจจะ จะสรุปได้ว่าเด็กคนนี้หัวล้านนอกครู คำคำนี้นี่แหละที่มันบล็อกเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ในสังคมไทยเรามานักต่อนักแล้ว อันนี้เรื่องที่หนึ่ง ตัวอย่างที่สองนี่ก็เป็นครูอีกเช่นเดียวกัน ครูคนหนึ่งก็ให้นักเรียนไปอยู่ที่ฝาผนังด้านหนึ่งของห้องแล้วก็แจกกระดาษ ให้นักเรียนคนละแผ่น แล้วก็บอกว่า พับเครื่องบิน แล้วก็ ใช้ กริยาไหนดีปาใช่ไหมต้องใช้ว่าปา กระดาษรูปเครื่องบินอะไรของเธอเนี่ยแหละไปถึงผนังของฝั่งตรงกันข้าม นึกภาพเอาห้องเนี่ยคะเนว่าความลึกความยาวตรงนั้นประมาณสมมติสักสิบเมตรสมมติตัวเลขกลมๆเนี่ยเนาะ ว่าแล้วต่างคนต่างก็พับกันตามที่ตัวเคยเรียนมาเคยดู YouTube มาเอ่ยอะไรมา ปาไปยิงไปไม่มีใครถึงเลยสักคนเดียว เด็กก็โวยวายว่า มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะมาพับกระดาษให้ให้เป็นเครื่องบินแล้วปาไปถึงหลังห้องอย่างนั้นน่ะครูก็บอกเอางี้มาดูวิธีการเนาะ ว่าแล้วครูก็จับกระดาษนั้นขยุ่มขยุ่มขยุ่มเป็นก้อนๆแล้วก็ปาไป ด้วยน้ำหนักด้วยรูปทรงด้วยอะไรมันก็ทำให้ ไอ้กระดาษกลมๆก้อนนั้นเนี่ยไปแตะเอาผนังฝั่งตรงข้ามได้ ก็โจทย์ไม่ได้บอกนี่ ว่าเครื่องบินรูปทรงมันเป็นอย่างไร รูปทรงเครื่องบินมันอาจจะกลมๆขึ้นมาก็ได้แล้วมันก็ไปได้ นี่คือตัวอย่างของการที่เรา เราจำเป็นจะต้องฝึกวิธีคิดนอกกรอบ การคิดนอกกรอบกับเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ มันใช่เรื่องเดียวกันไหมโดยส่วนตัวคิดว่า มันน่าจะมีพรมแดนที่อยู่ติดกัน คิดนอกกรอบไม่ได้สรุป ว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ แต่ความคิดสร้างสรรค์นั้นโดย โดยภาษาและโดยอะไรนั้นเนี่ยหมายถึงเรื่องที่ดีงาม ไม่ใช่คิดนอกกรอบแต่เป็นเรื่องที่ไม่ดีงาม วันก่อนก็พูดกันถึงเรื่องขนมอาลัวพระเครื่อง ถ้ามองว่าเป็นเรื่องของการคิดนอกกรอบก็โอเคมองว่านี่เป็นความคิดสร้างสรรค์ไหมอาจจะต้องเอาคำถามนี้ไปถาม ท่านไปถามใครล่ะท่านจะได้คำตอบตาม ลักษณะนิสัยตาม เอ่ออาชีพของเขาเช่นว่าท่านเอาคำถามว่า อาลัวพระเครื่อง ในมุมมองของท่านรู้สึกอย่างไรท่านไปถามนักธุรกิจอ่ะเขาก็จะต้องตอบเลยผมว่ามันสร้างมูลค่านะมันสร้างมูลค่าเพิ่มดีดีเยี่ยมเยี่ยม ท่านเอาคำถามนี้ไปถามเอ่อนักกฎหมาย เขาก็อาจจะบอกว่าอารัวพระเครื่องเสี่ยงต่อการติดคุกเสี่ยงต่อการโดนปรับนะครับเพราะประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยหกกล่าวไว้ว่าหนึ่งเขาก็อาจจะมองอย่างนี้ ท่านเอาคำถามนี้ไปถามพระวงเล็บแก่ๆพระที่ ยึดมั่นถือมั่นในนู่นในนี่ท่านก็อาจจะบอกว่ามันไม่ถูกต้องมันไม่เหมาะควรท่านไปถามพระ ใหม่ๆพระที่ ศึกษาแนวใหม่ก็อาจจะได้มุมมองว่ามันก็ถือเป็นการสร้างสรรค์ ท่านเอาไปถามครูบาอาจารย์ศิลปะ เขาก็อาจจะบอกว่าผมถือว่าเป็นศิลปะ ท่านเอาไปถามครูสอนพุทธศาสนาเขาอาจจะบอกว่านี่มันเป็นการลบหลู่ทางอ้อมมันก็อยู่ที่ว่าเราจะไปถามใคร ระหว่างคิดนอกกรอบกับคิดสร้างสรรค์มีประเด็นที่ทำให้เราจะต้องคุยกันพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับ
รายการเพลินภาษานานาสาระ สนับสนุนรายการโดย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคล ให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และอุตสาหกรรมการบริการการบินอย่างมีคุณภาพ
เมื่อสักครู่นี้ผมพูดกันเรื่องของการคิดนอกกรอบ กับความคิดสร้างสรรค์ว่าเป็นเรื่องเดียวกันหรือไม่อย่างไร บางคนอาจจะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ คือเรื่องเดียวกัน ข้อมูลต่อไปนี้นำมาจากเว็บไซต์ สยาม เอช อาร์ เอ็ม ดอท คอม นะครับ ในนี้ก็ยังอ้างอิงไปถึง วิธีการ หรือแนวคิดของคุณสรัญจันทพลาบูรณ์ซึ่งมีตำแหน่งเป็น Training Captain ของบริษัท สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสจำกัดเป็นที่ปรึกษาทางด้านงานฝึกอบรมเพื่อการพัฒนาองค์กรขอขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับเออคุณสรันก็แนะนำว่า ถ้าหากจะมองกรอบของวิธีคิดที่มันเป็นกรอบที่ไร้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันถูกจำกัดด้วยกรอบเก้ากรอบด้วยกัน กรอบที่หนึ่ง เป็นเรื่องของหลุมพรางของเวลา ที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่าคนส่วนใหญ่อะก็มักจะอ้างว่าไม่มีเวลาคิดสร้างสรรค์ พอไม่พอ เอ่อหน่วยงานสถาบันตัวเองให้ทำอะไรก็ไม่มีเวลางานประจำก็มากอยู่แล้วจะมาอะไรนักหนานี่คือแบบที่หนึ่ง กรอบที่สองนี่เป็นเรื่องของการอ้างว่าสิ่งแวดล้อมไม่อำนวย การอ้างอันนี้ก็คืออ้างบรรยากาศบรรยากาศช่วงเวลาเอ่ยเสียงเอ่ยกลิ่นเอ่ยมันไม่อำนวยเอาเสียเลย กรอบที่สามติดอยู่ตรงที่ คิดว่าเราอย่าเสี่ยงเลยไหม ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะติดกรอบอันนี้เพราะกลัวว่าเสี่ยงไปแล้วมันจะผิดมันจะพลาดก็เลยไม่เสี่ยงเสียดีกว่า มาถึงกรอบที่สี่ที่ทำให้พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ไม่ได้เป็นเรื่องของการติดอยู่ในบ่วงของความหลงเรื่องความสมบูรณ์แบบ คือทุกอย่างจะต้องขออนุญาตทับศัพท์ภาษาอังกฤษว่ามันจะต้อง perfect มันจะต้อง complete ทุกสิ่งอย่างเพราะเป็นอย่างนี้ มันมันทำแล้วมันคนอื่นก็มองว่าได้แต่เราอาจจะมองไม่ได้มันมันไม่ perfect นะมันอะไรอย่างนี้นี่คือเป็นเรื่องของหลงอยู่ในเรื่องของความสมบูรณ์แบบ มาถึงกรอบที่ห้าเป็นเรื่องของ คิด สำนวนไทยว่านิ่งเสียตำลึงทอง คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คิดว่าของเดิมมันดีอยู่แล้วจะไปทำอะไรมันนักหนา รอให้มันล้าสมัยก่อนรอให้มันมีคู่แข่งก่อนแล้วเราค่อยไปหาทางใหม่ๆเพราะฉะนั้นพอเราคิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันไปต่อไม่ได้ละมันติดอยู่ตรงนั้น กรอบที่หกพูดกันเรื่องว่า เออไม่เพียงแค่ว่ามันถูกหรือมันผิดอ่ะคือพอเราวางคำตอบไป ว่าถูกหรือวางว่ามันผิดอย่างนี้เราก็ ถูกจำกัดด้วยคำตอบของเราเองซึ่งเป็นวิธีที่ไม่ถูก กรอบที่เจ็ดเป็นเรื่องของการคิดไปเอง ไอ้คิดคิดไปเองมโนไปเองเนี่ยนะครับ การที่คิดไปเองคือคิดว่าเราเป็นคนไม่มีความคิดสร้างสรรค์เรา create ไม่เป็นเราสร้างสรรค์ไม่ได้คือคิดไปเองทั้งที่จริงตัวก็ ถ้าเผื่อลองพูดความคิดของตัวเองหรืออะไรอาจจะดีขึ้นก็ได้เดี๋ยววิธีแก้ค่อยว่ากัน มาถึงกรอบที่แปด คนกลุ่มหนึ่งคิดว่าความถูกต้องเนี่ย มันมีอยู่แค่หนึ่งเดียวเท่านั้น ก็เลยไม่เอาละมันมีอยู่ทางเนี้ยทางเดียวหนึ่งบวกหนึ่งต้องเป็นสอง สองบวกสองต้องเป็นสี่ หนึ่งบวกหนึ่งจะเป็นสาม หนึ่งบวกหนึ่งเป็นหนึ่งไม่ได้อาจจะคิดอย่างนี้ และกรอบที่เก้าเป็นกรอบที่ทำให้บล็อกความคิดสร้างสรรค์คือเรื่องของการคิดถึงแต่กำไรไง ถ้าทำแล้วมันไม่สร้างกำไรงั้นไม่เอาดีกว่า ก็เลยไม่ไม่เกิดแนวคิดใหม่ๆกันขึ้นมา พูดกันอย่างนี้แล้วเนี่ยเออคุณสรันซึ่งเป็น Training Captain เนี่ยก็บอกว่าลองปรับเปลี่ยนวิธีแก้หน่อยไหม วิธีการปรับเปลี่ยนวิธีแก้เนี่ย คุณสรันเสนอไปถึงสิบเอ็ดวิธีการซึ่งจะช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เอามาใช้แก้ปัญหาได้เนี่ยเนาะเรียกอันนี้เป็นเอ่อภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับเขาทับศัพท์มาว่า creativity creativity นี่สะกด C R E A T I V I T Y มันก็จะเป็นสิบเอ็ดตัวอักษรถ้าเปิดแยกออกมา คุณสรันแนะนำว่า C ตัวแรกเนี่ยคือการ combine กับ compare combine กับ compare คืองี้ combine คือการผนวกการรวม compare คือการเปรียบเทียบ การแก้ปัญหาเรื่องที่เรากำลังเผชิญเนี่ย เราจะต้องเอาเรื่องที่มัน มีลักษณะใกล้เคียงกันคล้ายกันมาเปรียบเทียบ ความเปรียบเนี่ยจะเปรียบความเหมือนเปรียบความต่างเช่นเหมือนกัน ใกล้กันมาเปรียบกัน หรือไกลกันมากมาเปรียบกันมันก็จะต้องระมัดระวังนะครับว่าเราจะใช้วิธีนี้แล้วมันยังไง ไอ้ที่บอก combine คือการผสมผสานหรือผนวกกันเข้ามาเนี่ยเขาก็แนะนำว่าลองจินตนาการอะไร ที่มันเอาเอามาจับคู่ภาษาอังกฤษว่าเอามา matching เอามา merge กัน จับคู่เรื่องที่มันไม่เกี่ยวข้องกันเลย เอามามารวมกันดูซิ ว่ามันจะไป ด้วยกันได้ไหม เหมือนกับเวลาที่เห็นเอ่อเด็กวัยรุ่นไปนั่งอยู่ในร้านแฮมเบอร์เกอร์ชื่อดังเนี่ยนะครับ แล้วก็เห็นแกก็สั่งเอ่อเฟรนช์ฟรายเป็นมันฝรั่งทอดแล้วก็มืออีกข้างหนึ่งก็เป็น ไอศกรีม แล้วแกก็เอาเฟรนช์ฟรายนั้นจุ่มไอศกรีมกินซึ่งเราก็ทำตาปริบๆว่าเขามีแต่กินเฟรนช์ฟรายกับซอสจะซอสพริกหรือซอสมะเขือก็ก็มะเขือเทศก็ว่าไปนี่มันจิ้มกินมันก็เป็นเรื่องของการฝึกจินตนาการอะไรที่มันอยู่กันคนละขั้วนะของร้อนไปคู่กับของเย็นแล้วมันจะได้หรือ ไอติมทอด ไอติมทอดมันไม่ละลายหรือแล้วมันก็เกิดขนมไอติมทอดกันขึ้นมานี่เป็นเรื่องของการคิด วิธีหนึ่ง ตัว R ซึ่งเป็นอักษรตัวที่สองนี่ เออเขาเสนอว่าเป็น risk taking ก็คือความเสี่ยง ต้องคิดว่าเสี่ยงดีกว่าไม่เสี่ยงอันนี้เขาให้วิธีคิดแบบใหม่ ต้องเตรียมพร้อมยอมรับได้ว่าเสี่ยง มันจะ ทำให้เรา ออกไปจากกรอบที่ ที่บังคับให้เราอยู่ตรงนั้นไม่งั้นก็จะกลายเป็นคนไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงอะไรเลยลองหันมาเสี่ยงดูบ้าง ตัวที่สามคือตัว E E คือ expand กับ shrink ออกเสียงยากมาก S H R I N K shrink เนี่ยนะครับ expand กับ shrink เนี่ยคือการยืดยืดหดหด อะไรก็ตามแต่ ลองคิดแล้วกันว่าถ้าเราจะยืดสินค้าชิ้นหนึ่งให้ยาวขึ้นมันจะเป็นอย่างไร ขณะเดียวกันถ้าเราจะหดให้สั้นลงมันจะเป็นอย่างไร เช่น เอ่อลองคิดหาวิธีที่จะทำงานอันเนี้ยกระบวนการผลิตซึ่งเราเคยใช้ วิธีการผลิตเนี้ยเป็นเวลาถึงห้าวัน ลองหดลงได้ไหมเหลือสักสามวันสี่วันได้ไหมนี่คือลักษณะของการหด หรือเราจะยืดสินค้าสักชิ้นหนึ่งออกไปให้มันยาวขึ้นให้มันมีมูลค่าที่เพิ่มมากขึ้นเราจะทำอย่างไรนี่คือเทคนิคนี้เทคนิคถัดมาคือตัว A คือ คำถาม ask ask ถามว่า มันดียังไงนะ แล้วมีอะไรอื่นอีกหรือเปล่า แล้วทำไมเราต้องทำถ้าเราไม่ทำแบบนี้เราจะทำอย่างไรอันนี้เป็นเรื่องของการตั้งคำถามกันขึ้นมา ถัดมาเป็นตัว T คือ transform viewpoint ลักษณะของ transform viewpoint คือการเปลี่ยนมุมมอง ลองเปลี่ยนใหม่ไม่เอาวิธีคิดเดิมๆไม่เอา ปัญหาเดียวกันเนี่ยถ้าเป็น ซี อี โอ ผู้บริหารระดับสูงก็จะแก้ปัญหายังไง หรือลองคิดว่า อืม ปัญหาเนี้ยที่เราเจอในอดีตเนี่ย แล้วมันผ่านมาได้ยังไง หรือปัญหาเนี้ยถ้าอนาคตอันใกล้อันไกลจะเป็นอย่างไร วิธีคิดเดี๋ยวผมเองก็มองว่ามันไม่จำเป็นต้องคิดในแง่ของการทำงานอย่างเดียวก็ได้เราฝึกคิดเรื่องอื่นไปก่อนเอาขำๆฮาๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปคิดอ่านอะไรที่มันเป็นรูปธรรมเช่น ในฐานะคนสอนวรรณคดี คิดว่า ถ้าเกิดวันทองไม่ตายจะเกิดอะไรขึ้นนั่นจึงเป็นเหตุว่าช่องดังช่องนั้นเขาก็สร้างขึ้นมาว่า วันทองถ้าไม่ตาย เหตุของการที่วันทองจะไม่ตายนั้นเป็นอย่างไรเพราะในเนื้อเรื่องนั้นวันทองตายแม้ว่าจะหมื่นเอ่อจะหมื่นวัยจะจะถือธงมาแล้วว่าให้ยกเลิกการประหารชีวิตแต่ก็ไม่ทันอันนี้คือเรื่องของการที่คิด ไม่ต้องเอ่อเอาเป็นในแง่ของการทำงานก็เดี๋ยวลองคิดไป หรือถ้าเผื่อในที่ทำงานเราลองคิดใหม่ ถ้าเผื่อลิฟต์มันไม่ทำงาน ตึกยี่สิบชั้นจะทำไง นี่คือวิธีการคิดเปลี่ยนมุมมองดู และถ้าโลกนี้มันไม่มีคอมพิวเตอร์แล้วงานของเธอซึ่งต้องอาศัยคอมพิวเตอร์อาศัยไฟฟ้าเนี่ยถ้ามันไม่มีจะทำยังไงนี่คือวิธีคิดแบบนี้ ตัวถัดมาคือตัว I ตัว I นี่คือ in another sequence แปลว่าลองลำดับ อะไรที่มันต่างๆกันไหม ถ้าเผื่อปัญหากลายมาเป็นคำตอบ หรือมองปัญหาถอยหลังย้อนกลับไปลองสลับขั้นตอนดำเนินขั้นตอนที่แตกต่างกัน จะทำได้ไหม อันนี้หมายความอย่างนี้ว่าสมมุติว่าเอ่อ ประดิษฐ์ท่ารำ ปกติก็ต้องเทพพนมปฐมพรหมสีหน้าสอดสร้อยมาลาลองสลับกันใหม่ไหมจะเกิดอะไรขึ้น การผลิตหนังสือเราเริ่มจากการเขียนการตั้งชื่อหนังสือการทำสารบัญอะไรเราลองสลับกันใหม่ไหมว่าเราลองมีวิธีใหม่ๆหรือเปล่า ถัดมาตัว V ตัว V นี่คือ Visit Other Places คือการลองไปในที่อื่นๆบ้างอย่าอยู่จำเจที่เดิมๆดังนั้นจึงเป็น แนวนโยบายของเกือบจะทุกหน่วยงานที่จะมีเรื่องของการศึกษาดูงานเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความคิดความอ่านซึ่งกันและกัน ตัว I ถัดมาคือ incubate ลักษณะของการ incubate นี่คือ จะพูดกันก็คือ กกไข่ให้ได้ที่คำว่ากกไข่ให้ได้ที่ในมุมมองคุณสรันแปลว่า ความคิดใหม่ๆมันอาจจะเกิดขึ้นระหว่างที่เรากำลังครึ่งหลับครึ่งตื่น หรือบางคนเข้าไปนอนแล้วก็มีปัญหาขบคิดอยู่ขณะเดียวกันจิตใต้สำนึกหรือ subconscious mind มันยังทำหน้าที่ของมันอยู่ นั่นจึงเกิดเป็นเป็นเพลงเป็นทำนองเหมือนที่เรารู้กันเนี่ยเนาะทำนองเพลงบุหลันลอยเลื่อนบุหลันลอยฟ้าอะไรทั้งหลายเนี่ยก็เกิดขึ้นมาจากเอ่อจากการ หลับฝันไปทรงพระสุบินไปของรัชกาลที่สองอย่างนี้เป็นต้น ตัว T ซึ่งเป็นตัวที่สิบแล้วเป็น trigger ideas ลักษณะของ trigger ideas คือ คิดได้แล้วลงมือทำทันที ไม่ใช่คิดแล้ว ก็ได้แต่คิด ไม่ทำสักทีหนึ่งอันนี้ยังไงก็หลุดจากกรอบไม่ได้ และตัวสุดท้ายคือตัว Y ตัว Y นี่เป็นเรื่องของ youth advantage เออเขาแนะนำว่าลองใช้ประโยชน์จากความเป็นเด็กอันนี้หลายเว็บไซต์หลายคำแนะนำนะครับว่าเวลานึกอะไรเนี่ยเราลองนึกแบบเด็กๆดูไหม หรือไม่ก็ท่านก็ลุกแล้วก็ไปคุยกับเด็กดู ไปถามเด็กก็ได้ถ้าเป็นปัญหาแบบนี้หนูจะแก้ไงหรือสถาปนาตัวเอง สมมุติตัวเองว่าตัวเองเป็นเด็ก คือทำไมเขาแนะนำอย่างนี้ก็เพราะว่าความเป็นเด็กไงเด็กจะไร้เดียงสาเด็กจะอยากรู้อยากเห็นเด็กคิดยังไงก็พูดตรงไปตรงมาเด็กเอ่อซื่อๆเด็กสนุกสนานมองโลกในแง่บวกเราอาจจะต้อง จินตนาการว่าเราเป็นเด็กเจอปัญหานี้เราจะทำอย่างไร นี่คือเรื่องราวของเอ่อการ คิดนอกกรอบแล้วก็การสร้างความคิด สร้างสรรค์ขึ้นมาให้ได้มีคนแนะนำว่า เอ่อกว่ามันจะออกดอกออกผลมาเป็น นวัตกรรมซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องใหม่เอี่ยมอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเทคโนโลยีก็ได้นั้นเนี่ยถ้าจะเปรียบเนี่ยเนาะ เหมือนกับสวนผลไม้ซึ่งยังไม่ได้เริ่มปลูกฝังเมล็ดพันธุ์น่ะ นั่นหมายความว่า ในองค์กร อยู่จะต้องบริหารคนให้คิดแบบสร้างสรรค์ หรือถ้าเขาสร้างสรรค์แล้วคุณก็ต้อง รดน้ำพรวนดิน อุปถัมภ์เขาเพื่อไปสู่ความเป็นองค์กรที่มี คุณภาพนี่คือเรื่องราวของการคิดนอกกรอบและก็เรื่องของความคิดสร้างสรรค์ที่นำมาฝากกันในวันนี้มาถึงนาทีสุดท้ายของรายการแล้วคงต้องลากันแต่เพียงเท่านี้กลับมาพบกับรายการนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
รายการเพลินภาษานานาสาระ สนับสนุนรายการโดย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคล ให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และอุตสาหกรรมการบริการการบินอย่างมีคุณภาพ